We are the music makers, and we are the dreamers of dreams.
ดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอทรายอยากเล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เรื่องที่ทรายอยากจะเล่าเหมือนที่ไตเติ้ลเลยที่แสดงให้เห็นหลายมุมหลายคลิปเลย ซึ่งก็รู้สึกอายๆตัวเองนะ ที่วันนี้ออกมาเล่าในเรื่องของเกี่ยวกับความสวยความงาม นั่นก็คือเรื่องของการสักคิ้วจ้ะ เจ้าตัวนี้นี่เอง เป็นไงจ๊ะ เดี๋ยวทรายจะเอาภาพ before ที่ทราย ก่อนทำเนาะหรือเป็นเรื่องปกติอะคือคิ้วปกติของทรายเป็นยังไงเดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้ให้ดู นะคะ มาให้ดูนะ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยทรายก็จะ แว็กคิ้วอะค่ะแว็กคิ้วแล้วก็แว็กเนี่ยทรายจะแว็กที่พูดเลยนะไม่ได้อะไรเลยก็คือแว็กที่ Benefit ตั้งแต่สถานการณ์โควิดแล้วห้างปิดอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่ค่อยได้ทำเรื่องของการแว็กคิ้วไม่ค่อยดูแลคิ้วแล้วก็จะมีการดึงตกแต่งคิ้วบ้างนะคะแล้วก็มีการเขียนคิ้วซึ่งทรายก็ไม่ใช่คนที่มีความกริบความเนียนการแต่งหน้าแต่อย่างใดเลยก็จะเป็นตามที่ภาพพวกนี้ให้เห็นนะคะทรายก็เลยรู้สึกว่า ก็ไม่ได้มีแบบรู้สึกชีวิตจะขาดอะไรบางอย่างไปนะแต่มีความรู้สึกว่าอยากลองค่ะรอบนี้ทรายรู้สึกว่าทรายอยากลองที่อยากจะ สักคิ้วบ้างนะคะคือเนื่องจากว่าเจอเพื่อนๆที่ทำงานนะคะมีการสักคิ้วแล้วเขาดูดีมากเลยนะดูดีแล้วสวยมากทรายก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากลองมีประสบการณ์นี้ดูซึ่งทรายเองก็เลยได้ไปหาประสบการณ์นี้นะคะก็ไปที่คิ้วสวยนะคะเข้ามานะคะก็เลือกทรงคิ้วค่ะโดยที่เป็นเลือกทรงคิ้วเนี่ยทรายเลือกจากทรงที่เป็น ทรงแบบที่ทรายเขียนปกติซึ่งปกติแล้วทรายขอมองตรงที่หน้าจอทรายเลยละกันนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยคิ้วที่ทรายเขียนนะคะก็จะเป็นแบบเขียนแบบ ข้างบนตรงหน่อยแล้วก็ตัดลงมาแล้วก็คิ้วด้านล่างเนี่ยทรายก็จะมีการแบบค่อนข้างจะตรงแล้วค่อยหักมุมลงมาตรงนี้คล้ายๆลักษณะที่เขาสักให้ทรายเลยนะคะทรายก็บอกช่างว่าทรายก็ชอบทรงสไตล์แบบนี้แบบคล้ายๆพริตตี้อะไรเงี้ยบอกไปนะคะหรือว่าคล้ายๆกับทางที่ทรงแบบสไตล์เกาหลีนะคะก็เลยได้ออกมาทรงนี้คือช่างเขาเนี่ยก็จะมีการวาดทรงในแบบที่เราต้องการซึ่งมันจะเบี้ยวจะเขไงเนี่ยเราก็จะดูแล้วก็ช่างก็จะช่วยดูช่วยวัดให้นะคะอย่างทรายสงสัยว่าเอ๊ะสองอันเนี้ยระยะห่างเนี่ยมันเท่ากันไหมอะไรเงี้ยค่ะก็จะให้ช่างเนี่ย วัดให้แล้วก็ให้มันได้ขนาดที่เท่าเทียมกันที่สุดนะคะซึ่งจากที่ดูตรงนี้ทรายก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เท่ากันอยู่มั้ง <laughs> ใช่ไหมคะน่าจะเท่ากันอยู่คราวนี้ค่ะพอวัดคิ้วเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มมีเรื่องของการ เลือกทรงคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเรื่องสีค่ะ สีของคิ้วเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน บางทีถ้าเราเลือกสีผิดชีวิตก็ผิดไปเลยนะคะ อย่างทรายเองก็คิดว่าด้วยตัวทรายเองอะปกติเขียนสีคิ้วประมาณสีน้ำตาลแดงค่ะ ติดไปทางด้านนั้นนะคะ ถ้าสีดำเลยรู้สึกไม่ค่อยถูกจริตกับทรายเท่าไหร่รู้สึกมันแบบเข้มมันกรึบมันดูไม่ธรรมชาติ ซึ่งมันก็เข้มกว่าปกติที่เขียนนะ <laughs> เราก็ดูจากสีผมของตัวเองมันเป็นสีลักษณะนี้สีคิ้วประมาณไหน ซึ่งช่างก็จะแนะนำว่าสีคิ้วจะแบบประมาณไหน เราใส่โอเคไหม เราใส่จะเติมที่เป็นประกายทองตรงไหนยังไงนะคะ หลังจากที่เราคุยเรื่องสีกันแมทอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เริ่มของเรื่องของการ ลงเตียงค่ะ ลงเตียง เตรียมค่ะ เตรียมนะคะ พอลงเตียงเสร็จปั๊บเนี่ย เขาก็จะเริ่มมีเรื่องของการ วาดคิ้วอยู่แล้วเนาะตั้งแต่แรกเริ่มมีเรื่องของการเตรียมการสักนั่นแหละ ซึ่งตอนแรกเนี่ยทรายกลัวการสักคิ้วมากเลยนะคะ จากที่เห็นคนอื่นสวยๆแต่ก็ยังกลัวอยู่ แต่คราวนี้รู้สึกว่าอ่ะคงไม่เป็นไรหรอกมั้งลองดูอะไรเงี้ยนะคะในยุคสมัยนี้ก็อยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งถึงแม้ว่าจะกลัวแต่ก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ก็เลยตัดสินใจเนี่ยแหละค่ะ พอสักแล้วเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกแบบ เจ็บนิดๆแต่เป็นความเจ็บที่ทนได้ เจ็บที่ทนได้ แล้วก็ทรายไม่ได้ยาที่เป็นยาบำรุงหรือยาฆ่าเชื้ออะไรกลับมานะ ก็กลับมาเนี่ยพี่ที่สักเนี่ยเขาก็ พอเราสักเสร็จต้องข้ามขั้นตอนไป พอสักเสร็จปั๊บเนี่ย ตอนแรกหัวคิ้วทรายตรงเนี้ยจะไม่มีถึงนี่นะคะ สักถึงเนี่ยช่างเห็นว่าระยะมันไม่ใช่อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขามาเจอว่าคิ้วทรายตรงเนี้ยคิ้วธรรมชาติทรายอ่ะมันไม่ถึงอะค่ะ พี่เขาก็มีการวาดเพิ่มเติมให้นิดนึง ซึ่งทรายเองก็ แยกแยะออกไม่ถูกนะคะ ว่าคือ ตรงไหนที่เขาเขียนเพิ่มเติมให้นะคะ อันนี้ก็ให้ดูความกริบ นะคะ อันนี้ใช้กล้องหน้าของ S21 Ultra 5G นะคะ พอจะเห็นไหมคะ อันนี้คือวันที่2นะคะ เมื่อวานเองที่เป็นการสักคิ้ว วันนี้วันที่2นะคะ อันนี้นะคะ ก็เป็นการวาดเพิ่มเติมนะคะ พอหลังจากที่ทรายแบบมีการสักเรียบร้อยแล้ว พี่เขาก็แค่แนะนำทรายว่าการดูแลค่ะทรายคือทรายสงสัยว่าทรายสักเสร็จแล้วปุ๊บทรายโดนน้ำเลยได้ไหมปกติไหม ก็ช่างของทรายก็บอกว่า เอ้ย โดนน้ำได้ปกติเลยค่ะ อะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ทรายกลัว <laughs> ทรายหาข้อมูลมาแล้วทรายก็กลัวเนาะ ทรายก็เลยพยายามไม่ให้โดนน้ำ ก็เลยใช้พวกทิชชู่หรือว่าสำลีค่ะ ไปชุบน้ำแล้วก็ซับเช็ดทำความซับนะคะ กดทำความสะอาด ไม่ใช่เช็ดถูๆนะคะ วันแรกที่กลับมาก็คือรู้สึกเจ็บๆนิดๆ แต่ตอนนี้หายแล้ว หายจริงๆ ไม่เจ็บเลยนะคะ แล้วก็พอ ซับเสร็จปั๊บก็อันนี้ก็ล้างหน้าปกติค่ะ ข้างบนข้างหน้าล้างหน้าปกติ แต่ว่าตรงนี้เว้นไว้คือของเมื่อคืนที่ไม่ล้างตรงคิ้วนะคะ ใช้ทิชชู่แล้วก็สำลีค่ะ ซับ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 เสร็จตอนเช้านี่ก็เหมือนกันทำเหมือนกันไม่ให้โดนน้ำคือกลัวมันติดเชื้อค่ะ เห็นภาพของคนอื่นที่เขาแบบติดเชื้อแล้วเป็นหนองอ่ะคือน่ากลัวมากของทรายบอกเลย ของทรายโชคดีนะ ของทรายไม่ได้ระคายเคืองหรือคันแต่อย่างใดนะคะ สรุปแล้ววันนี้วันที่2ก็คือตรงใจสุขใจเป๊ะเลยค่ะ <laughs> ถ้าคิดว่ามันลอกอีกคงอาจจะต้องดูในยาวๆว่า เรายังจะชอบในการแบบสักคิ้วแบบนี้ไหมนะคะ ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ในการสักคิ้วประมาณนี้ค่ะ คือประสบการณ์การสักคิ้วครั้งแรกคือถูกใจมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากรู้พิกัด location ยังไงก็ทักมาได้เลย เดี๋ยวทรายจะแนะนำนะคะ แล้วก็อันนี้ของทรายก็คือ คิ้วฝุ่นค่ะ <laughs> คิ้วฝุ่น ทรงพริตตี้เกาหลีนะคะ ของทรายก็ขอแชร์เพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ